ก็คือพยายามไม่แช่เบรกนะครับ
นี่
ใช้เกียร์ต่ำ
มันจะกำลังลงนะฮะกำลังลงภูทับเบิกนะฮะ
ใช้เกียร์ต่ำไม่แช่เบรกนะครับถ้าแช่เบรกพอปุ๊บเบรกร้อนปุ๊บมันก็จะทำให้เบรกเราหายนะครับ มันก็จะเป็น
นี่
อันตรายได้นะครับ
หาชมทะเลหมอกนี่สวยัไหม
ค่อยๆลงไปเรื่อยๆนะคร บ
อุ้ยหลังคานี่เขาเก็บจากน้ำได้เยอะนะ
ตรงนี้ก็ยังไม่ค่อยชัดมากนะครับ เราก็จะตาม ไปเรื่อยๆนะครับ
บ้าน
ก็คอยเลี้ยงรอบไว้นะครับ ไม่ให้เกิน 3,000 ถึง 4,000 รอบนะครับ ดึงไปเรื่อยๆ
แตะหมอกแตะหมอก
การเป็นแตะหมอก เช้าคงเตะคนหน้า
นู่นข้างบนที่เราลงมา นู่น
นู่นเหรอ
มองมาไม่เห็นอะไรหรอกข้างล่าง ข้างบนก็ไม่เห็นอะไรเรามองขึ้นไปสิ
นู่นดูหมอก
เราอยู่ที่นี่ครับพี่
ดูหมอกหมอกหมอก
บ้านหลังเขียวนะใครจะกล้านอน
ทำมันซุดก็ตีลังกาลงไปเลย
ใครจะกล้าใครจะกล้านอน
เออเนี่ยดูดิ ใครจะกล้านอน
ห้องน้ำหรือเปล่า
หรือจะห้องน้ำห้องไหนแล้วเหรอ
เออไม่น่า
เอามานอนไหมอ่ะ
ดูดิ ไม่กล้าดูดิ ขาว เป็นเหล็กอยู่เป็นเหล็กอยู่
รู้เป็นเหล็กเลยก็
อย่าเดินเลยแล้วกัน
อยู่อย่าง
จะเสียวเจอลุกมาหน่อยนะ
น้อ ย กับอาการเปลี่ยนไปหลายอย่าง เสียงข้างทางเกี่ยวกันโน่นโน่นเห็นไหม กระหล่ำปีนู่นอยู่ข้างบนนู่น กระหล่ำข้างบน
ใช้เกียร์ต่ำนะครับสำหรับโค้งนี้
กระหล่ำใหญ่
ความอยาก
ค่อยๆดึงลงไปนะครับ
นี่มีร้านขายของด้วยน้ำอัดลม
ใช้เกียร์ต่ำค่อยๆเบรกถ้ารถมันช้าแล้วถ้าเราค่อยๆเบรกมันก็จะไม่ค่อยร้อนนะครับเราค่อยๆดึงลงไปเรื่อยๆ
นี่หักโค้งหักโค้งหักศอกหักศอก อันนี้หักข้อศอกเลยอ่ะ ข้อศอกหักข้อศอกโอ้ย
เรามองลงมาจากข้างบนข้างล่างเหมือนบันได
พอ เหยียบคันเร่งซิ่ง
เหยียบคันเร่งไม่ได้ครับ
โอ้ยชมวิวตรงนี้
ให้จอดไปถ่ายรูปจอดถ่ายรูป
แต่เม็ดฝนมันอยู่ตรงกลาง
จอดเนี่ยเขาจอดคาแล้ว
จอดถ่ายรูปก็จอดถ่ายรูปกันเนี่ยเดี๋ยวเขาจะบินลงข้างล่างเลยนะบึ้ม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 ติดกระด้งมาบินได้เลยเนี่ย
เสียวเว้ยเสียวเว้ย
โอ้ย
แล้วพี่เสียวตอนขึ้น
มาลงช้า
เออตอนลงแบบไม่เท่าไหร่
ลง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  ลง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 
ถ้าฉุกเฉินจริงๆนะครับ สำหรับท่านใดที่เอารถไม่อยู่ ให้มองแท่ง barrier ซ้ายมือนะครับ
เดี๋ยว
ค่อยๆค่อยๆหักรถเข้านะครับ ไม่ต้องกลัวรถจะพังนะครับ เรา save รถเราเองไว้ก่อนถ้าสำหรับรถที่ ฉุกเฉินแล้วนะครับ หมดแรงเบรกแล้วหรือเบรกหายอะไรเงี้ยนะครับ มองด้านซ้ายได้เลย
เออหนาปึ๊ก เอาอยู่ โอ้รถคันนั้นน่ะ วิ่งขึ้นไปเลยนั่นน่ะผ่าทะลุมิติไปถ่ายรูปกันใหญ่เลยนะ ตึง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 เอ้ยวันหลังเอามอเตอร์ไซค์เรามาดีกว่า เออตะตะตะปะปะ
ลมจากทางโน้น
โน่นลงมาจากโน่น
ชอบชอบ
พ่อก็ขับลงช้าๆ
อยากนั่งมอไซค์
เห็นไหม รับลมไงอ่า
คันละ 160,000นะ
น
เที่ยวที่สาม
อ่าน
คันละแสนนะ หลักหมื่นไม่ต้องเอามา
ฟอซ่าแล้ว
คันหลักแสนอ่ะ
ไอ้เจ้ยเดี๋ยววันหลังเราเอามอเตอร์ไซค์มากัน
จัดไป
เนี่ยเห็นไหมเขาขับมือเดียวด้วย มือหนึ่งถ่าย
มีเกียร์เกียร์มีเกียร์
สำหรับท่านที่ไม่ชำนาญนะครับ หรือเบรกมันร้อนแล้วเราก็
ดอกอะไร
พอลงมาเรื่อยๆ
สวยเนอะ
เราก็หาที่พักนะครับ
ดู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 
ดูข้างบนนะเขียด
จอดพักเบรก ให้เบรกมันเย็นสักแป๊บหนึ่งแล้วเราก็ค่อยลงไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ
โอ้ ดูตรงเนี้ย
ดูตรงนี้ดูตรงนี้
เห็นปะ
ดู
ว่าเต็นท์ดูนี่ ตรงเต็นท์
ตอนนี้เราก็ใช้เกียร์โลดึงไว้นะครับ
ผมก็ชอบนอนฝันก็เห็น
อู้ดูทางเรา
ดู
เออดูมองทางเราโน่นเราจะลงไปตรงโน้นโน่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 นซ้ายมือโน่นโน่น อู
นี่
้
กินทาง
อู้
นี้
ตัวได้จบดูนะ
วกไปวนมาโน่น
หมอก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 โอ้ยตรงนี้เต็ม
เออตรงนี้
วนไปวนมาเจอหมอก
เราจะฝ่าบ้านหมอกฝ่าบ้านหมอกฝ่าบ้านหมอกอุ้ยหมอกหมอกหมอกเขียดเขียด
โอ้ย
เฮ้ ยแล้วฝ่าหมอกแล้ว
เลย
แต่ไม่ได้เปิดไฟ
เย่ หมอกหมอกหมอกเออเย็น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 
ฉันเปิดกระจกไว้
เย็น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 
บ้านในสายหมอก
อ่านหมอกได้แล้ว
เย็นเย็นเย็นเฉียดเย็นเฉียดเย็นเฉียดเย็น
แล้วยังมีอีกครั้งนึง
เราทะลุมิติสายหมอก
มีอีกมีโอ้นี่มาแล้วหมอกมาหมอกมาหมอกมา
ยังมีอีกยังมีอีก
หมอกมาแล้วหมอกมาแล้วหมอกมาแล้ว
มาแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสู
มาแล้ว
ดลมเยอะๆสูดลมเยอะ
หมอกมาแล้ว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 
เปิดกระจกเลยพี่สุ <laughs> น่าจะดึงแหวงหลังอ่ะดึงแล้วก็เปิด
มันจะได้ไอหมอกเย็น
บีบแล้วดึงแหวงหลังเลย
แล้ว
ดึงไปสุดเลย
แล้วเย่
เออเย็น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 
ๆอุ้ยเย็น
เออเย็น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 
ทะลุหมอกอีกแล้วทะลุหมอกอีกแล้ว
เออ เจ๊บอกอีกแล้วเจ๊บอกอีกแล้ว เจ๊บอกอีกแล้วเจ๊บอกอีกแล้ว
ลงเขานี่สิ
ลงเขาลงเขา นี่หมอกเราหมอกเราดู อาสูดหายใจโอ้เย็นอุ้ย
ดูสิ ลมพัดเข้า
เย็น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 
ว้าวว้าว
ถ้าเราเปิดกระจก
ตรงด้านขวามือก็จะมีจุดพักรถพักเบรกนะครับจอดพักรถพักเบรกได้นะ
เปิดกระจกทำไม
เย็นเย็นเย็นไงรับ
แม่เปิดกระจกทำไมด้านหลัง
ดูข้างหน้าดูข้างหน้ามันมาแล้วมันมาแล้วมาเป็นก้อนเลยเห็นไหม มันมาเป็นก้อนเลยมาเป็นก้อน
มาแล้ว
เลย จุดจุดจุดเลยก็เผาป่าแถวนี้นะ
จะมีอีกเยอะเยอะเลย
อีกเยอะไหม
เยอะสิ
ข้างหน้าข้างหน้าน่ะมาแล้ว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 
เอา
อุ้ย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  โอ้ยนี่หมู่บ้านในเมืองหมอกเลยตรงนี้ที่นี่มีหมูดำขาย ปั่นจักรยานมามันจะปั่นขึ้นได้เหรอ
ไอ้เขาปั่นเกียร์นั่นไงเกียร์แบบเกียร์โล
ยิ่งเมื่อยเลยนั่นแหละ
โน่นไล่กระหล่ำไล่ข้าวปลูกข้าวนาข้าวแบบ แต่เป็นชุดมง
แม่ปิดกระจกได้แล้ว
เงียบ
ปิดกระจก
เดี๋ยวเรากำลังสูดอากาศบริสุทธิ์อยู่
ดูข้างหน้าดูข้างหน้าเราจะไปสนใจข้างหลัง ถึง
งานไม่ต้องปิด เปิดไว้เปิดไว้เย็นเย็น
ไว้ไปรับลมเย็น
ประหยัดแอร์ลูกประหยัดแอร์
อ้าว หายแล้วทีนี้ปลอดภัยแล้ว
เจอพี่ใหญ่แล้ว
ว้าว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 
เดี๋ยว ตอนจอดอะ
ร้านปิยพร
เอารถไฟด้วยเหรอ
ขนาดรถทุกอะไรทุกกลับเหรอ
ทุกกระหล่ำเอ้ยไม่ใช่ทุกผักธรรมดา คนนอนข้างบนสบาย
กินกูไม่กล้านะ
โงยลงมาแล้วเรียบร้อย
หยุด
ไม่ได้ถ่าย
โดด
ไม่ได้กด
แนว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 
โอ้
นี่ปั่นจักรยานขึ้นนะครับสุดยอด
สาวๆด้วยเอ้ย
โอ้ย เดินยังไม่ไหวเลย
หน้าขาววักไป หน้าสดด้วย
จะต้องปิด
ปั่นสองรอบนี้ก็ผอมแล้วแต่ละวันเนี่ย
ประหยัดแอร์
ไอ้ขาขึ้นน่ะไม่เท่าไหร่ขาลงเนี่ยจักรยานเนี่ยเบรก
ขาลงก็ขา <laughs> ขาลากไปไง โอ
เข็น้ลง
เอายัดใส่ล้อไง
อ่ะ สวัสดีเล็บเปิดหมด
แต่คิดว่าคงใส่
ใส่รถลงอ่ะ
ปิกอัพกลับ
พอลงไม่ได้นะเร็วเกินนะ
ลงไม่ได้หรอก บังคับไม่อยู่หรอก จะเบรกยังไง
นี่ข้างหน้าเป็นผานะจ๊ะ
อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นดูวิวเนี่ยดูบอกว่า ไปกดเล่นทำไมเรา
การปิดไว้ปิดไว้ลูก เอ้ยเปิดไว้เปิดไว้
เปิดเราชอบกดเล่นกดมันแล้วก็เสียพอดี มีอะไรก็เสียหมดเนี่ย
เนี่ยพ่อกระจกด้านนี้เป็นรอย
กันนะทำเป็นรอยอ่ะ
ด้านขวามือ
พ่อทำอะไร
โน่นโน่นโน่นบอก
เก่งไม่แซงไป
บอสนะพอบอกแล้วแซงไว้
เฮ้ยไม่ได้ถ่ายรูปเลยนะ
จักรยานมาแล้วจักรยานมาแล้ว
ถือไว้
เออ
เออกินน้ำลายเยอะ
กรุงเทพมหานคร
เนี่ยไป จี้ตูดเขาแล้วก็แช่เบรกเหมือนกัน
เราหุงข้าว
เดี๋ยวก็ไหม้พอดี
เฮ้ยของไอ้ผู้นี่เต็มเลยนะฝั่งนี้นะ
จะแซงก็แซงไปเลยลูกพี่รถเบาอ่ะ
ดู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 
โค้ง
ดูดู เอิบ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  ลงเขาแล้วลงเขาแล้วลงแล้วลงแล้วเขียดลงแล้วเขียดกอดแน่น
ข้าว
หมอกหมอก
หุงข้าวแล้ว
จักรยานมาแล้วเขียดจักรยานมาแล้วจักรยานมาแล้ว โอ้ยกินน้ำแล้วกินน้ำแล้ว ลุงบอกไม่ไหวแล้ว โอ้ยนี่ปั่นเนี่ย
โอ้ยนี่น้องกันดูเขาปั่นจักรยาน
ได้กับ
นี่ขวามือขวามือ
อึบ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 กว่าจะถึงนี่โอ้ย ลงอย่าก้มหน้าไปเยอะ เนี่ยมันลงเขาเห็นไหมมันจะก้มหน้าไปเยอะเดี๋ยวมันโขกกันนี้
ว้าวโอ้ยสวย
ลงอีกแล้วลงอีกแล้วเลยอุ้ยนี่หักข้อศอกเลยเนี่ย นี่หักกลับเลยยูเทิร์นเลยเนี่ย
นิดเดียว พอปิดนิดเดียว
ยังไม่ปิดยังไม่ปิดลูก
เนี่ย เนี่ยนิดเดียว
อันนี้เดียวขึ้นมา
ดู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 ทางเลย
ก็บอกแล้วตอนลงอ่ะคนนั่งอ่ะไม่เสียวหรอก
จะเป็นนักขับ
เสียวคนขับ
จะเป็นนักขับมันต้องเนี่ย เป็นนักขับมันต้องดูทางไว้ดูลายทางไว้เนี่ยเห็นไหมมันหักโค้งอีกแล้วเนี่ย หักโค้งอีกแล้วหักโค้งเห็นไหม หักโค้งอีกแล้วหักโค้งอีกแล้ว หักโค้งแล้วหักโค้งแล้วเห็นไหมหักโค้งแล้ว โอ้เย็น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  เออหักโค้งหักโค้งหักโค้ง
พอถึงช่วงที่มันไม่ชันเราก็ เปลี่ยนเป็นเกียร์2ก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการ พักเกียร์พักเบรกไปเรื่อยๆ
ขอเกียร์
เกียร์ L เหรอ
อุ้ย
L
โอ้ยหมอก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 
อ๋อลงเข่า ขอเกียร์ L เร็วๆ
โอ้ยมองไม่เห็นทางเลย
ก็จะลงเข่าแล้วนะ
หมอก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  หมอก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 
อืม
หมอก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 โอ้ยนี่แน่นเลยนะ นี่แน่นแน่นแน่นหมอกแน่นแน่นเลย
ลงเข่าเลย
หมอกแน่นแน่นหมอกแน่นแน่น หมอกแน่นแน่นอันนี้ตอนนี้หมอกแน่นแน่น เอ้ยดู
หมอกหนาเนาะ
ดูผู้โดยสารเราฮะ ผู้โดยสารของเรา
โอ้ยหนาวเลยอ่ะหนาวมาก
มากัน
ดูด้านเสียงสิ เย็น
อู้อยู่แน่นเลยอันนี้มองไม่เห็นอะไรเลย มองไม่เห็นมองไม่เห็น
มองไม่เห็น
ขนาดเขียดอยู่ใกล้ๆยังมองไม่เห็นเลยโอ้ยเนี่ย ลง
โอ้
ทาง
ดูดูดู
ดูทางดูทาง ดูทางดูทางดูทางเขียดดูทาง
พ่อทำไมไม่เปิดไฟอ่ะ
ดูทางเขียดดูทาง โอ้ยนี่ในเมืองหมอกได้ม่านหมอกเลยนะ
เนี่ย รถคันนั้นเปิดไฟอะ ทำไมไม่เปิดแล้ว
ในม่านหมอกในม่านหมอกในม่านหมอก
หมอกมันมืดนะ
โอ้ยสูดลม ค่ะ
เนี่ย เห็นป่ะ มืดนะพ่อเปิด
มืดแล้วมืดแล้วมัน6 โมงเย็นแล้วเนี่ยมันค่ำแล้ว
พ่อเปิดแสง
เตรียมตัวอาบน้ำนอนแล้ว
พ่อเปิดแสง
โอ้ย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 เลี้ยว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 โอ้ยมีใครจอดดูอะไรเนี่ย
แต่ควันมันมืด
โอ้รถมันร้อนเลยไงมาแค่นี้อ่ะ เปิดกระโปรงรถไว้โอ้ย ตื่นเต้นเนาะไม่เคยเจอหมอกจอดรถข้างทางเลยอ่ะ
โคตรเยอะเลย
โคตรเยอะ
L L L
ควันเต็มทุกที่ ผ่านมา
ดูเทของเทของ
พอเปิดไฟ ลึก
เทของเทของ เทของเทของเทของ
เทคนิคการใช้เบรกให้เราเหยียบปล่อยเหยียบปล่อยนะครับอย่าเหยียบแช่นะครับ อย่าทำให้เบรกเราไหม้นะพอเบรกไหม้แล้วก็จะเบรกหาย
ดูดูข้างหน้านั่นทางลงอีกแล้ว ดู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 
นี่แหละนู่นดู
ดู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 
เด็ดลงนะ
ดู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 ด
เดี๋ยวคอยูดูพ่อ
กินเบรกคันหน้าหรือกินเบรกเรา
เออเฮ้ย
เราว่า
เบรกเราหรือเบรกข้างหน้า
เออดิ
กินมันเบรกเราเนี่ย
เบรกไม่
มาต่อไป
เดี๋ยวหาที่พักก่อน
ได้ลงแล้วแหละ
จำหน้าไหนกันเนี่ย
ได้ เราไม่ค่อยได้เบรกนะ
ข้างหน้า
ไอ้คันหน้าเหรอเพราะว่า
น่าจะคันหน้าเพราะเขาเบรกแช่
พอเราปิดหน้าต่างไง
เออ
ลงเลี้ยวซ้าย
ไม่เขาเปิดหน้าต่างพี่
ใช่ ถึงทาง
เอ้ย แต่ข้างหน้าเขาไม่มีผ่อนเลยนะก็เบรกตลอด ผ่อนแล้วผ่อนแล้ว เบรก
ลงเลี้ยวขวา
เอ้ยฉลาดเลยอ่ะขวาก็รู้ด้วย โอ้ยยังอยู่ในโหมดของการยูเทิร์นอยู่ จุดพักรถเฮ้ยจะพักตรงนี้ก็ได้เฮ้ย
ลงเลี้ยวซ้าย
ถ่ายรูปกัน เดี๋ยวรถเขาจอดเลย
พักตรงนี้ลงได้เหรอ ลงไม่ได้
ลงเลี้ยวขวา
มันเหมาะกับการรถหกล้อ เรามันรถเตี้ย ทำ ว่าไม่มีหมอกแล้วหมอกโอ้มีข้างล่างยังมี พอได้อยู่ยังพอได้อยู่ โอ้ยมีข้าวด้วยปลูกข้าวเลยเนี่ย
ลงเลี้ยวซ้าย
นี่เขาปลูกข้าวเขาปลูกข้าวเนี่ย ปลูกข้าวเป็นกอ เฮ้ยฝนตกเหรออ๋อน้ำไหลเหรอ
น้ำป่าไหลหลาก
ใบไผ่อันนี้เหรอที่เขาเอาไปห่อเนี่ย
ตึงตึง
บ้าจ่าง
ไม่ใช่แล้ว
ใช่ไหม
ใบอ้อยเปล่า
ไม่เหมือนใบไผ่
ใบอ้อยไหม
ใบเนี่ย
ที่เขาห่อใบจากกรุงเทพอะใบอ้อย
หูอื้อหูอื้อ
ใบอ้อย ถ้าบ้านพี่อะใบขอ
ขามหวานมะขามหวาน
ขอ
ใบข้างๆทางเนี่ยเป็นใบอะไร
หวานนี้ครับหวานนี้
มันเอาไปห่อบ้าจ่าง
ผมว่าเราเหม็นเขาแหละเพราะว่าพอเราใกล้เขาเราก็จะเหม็น
ใช่ อ๋อต้น
อืม
เด็กเขาของเราไม่เห็น
บอกมันก็ไปจี้เขาเกิน
เอาก็ข้างหลังก็จี้มาเนาะ
ต้องผัดกันจี้
ผัดกันจี้
เอาเมื่อกี้เราแซงคันนั้นไปแล้วใช่เหรอ
คนละคัน
คันนั้นแต่นี่คันใหม่
คันใหม่
คันนั้นมีคน
มันไม่มีคนเหรอใครขับอ่ะ
คนนอนข้างบน
เออ
คันนั้น
โอ้ ว้าย
หูอื้อเออเขียดหูอื้อไหม
กระเป๋าเดินทางออกหลังเนี่ย
กลับมาแล้วจ้ะ ไม่กลับมาก็โดนไม้แขวนเสื้อสิ
อ๋อครับ
อึบอึบอึบใกล้แล้วครับใกล้เลยครับ
แต่ไม่เห็นกระเป๋าเดินทาง
กระเป๋าเดินทางเธอลืมกระเป๋าไว้ในแท็กซี่
ก็
เธอลืมแท็กซี่ไว้ในกระเป๋า slow motion ครับตอนนี้
แม
ภาพ slow จ๋าเอาไปหาแม่ไปไปไป
่ แม่กระเป๋าเดินทางไปไหน
เก็บไปแล้วลูก
ฮะ
เก็บนะครับ
ก็
อยู่ตรงไหน
อยู่ข้างหลังครับ
ทำไมจะเอาอะไรอ่ะ
ฮะ
อยู่ข้างหลังครับ
ข้างหลัง
เอาพุ่งมาก็ไม่ไป ดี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 
แม่ปิดกระจกได้แล้ว
เออ
ปิดสิ
เราเป็นพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวไงสั่งจัง สั่งเอ้ยสั่ง สั่งเนี่ยเห็นไหมมันเลี้ยวลงลงลงเนี่ย บืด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 ที่นี่
ลงเลี้ยว ขวา
เปล่าเลย
โอ้ยโอ้ยโอ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลงเลี้ยวซ้าย
โอ้ย โอ้ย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 
ลงเลี้ยวซ้าย
โอ้ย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  เออ เออ เอ้ยเอ้ยเขียดเอ้ย เขียดเอ้ยจุดบริการ
ลงเลี้ยวขวา
เออขึ้นเพียบเลยวันนี้ วันนี้วันพุธนี่เนี่ย วันพุธทำไมเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์มึงเอ้ย ขาลงก็คงจะตามตูดกันต่อยต่อยต่อย
ติดแน่นทางขึ้นภูทับเบิก
เต็มแล้ว
ดิวดิว ดิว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 แกรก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 ขนมหมดแล้ว ขนม ใครทำขนมเล่นก็หมดเลย เราอะไร
กระบะที่มันหนักไปไหนแล้ว
สองถ้วยเอาไว้ใส่
เลี้ยวเหรอ
แซงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้เราแซง
ขึ้นรถ โอ้ เอาแล้วเอาแล้ว สบายหน่อยหนึ่งแล้ว
เนี่ยสองถ้วย
ไปถือถ้วยเล่นสบายอะมันหกอะมันหยดอะ เห็นไหมเห็นไหม หยดใส่ลงเนี่ย
น้
ชมรัก เราพักไม่ได้หรอกทางไม่ดี
จับดี กันจับ
เอามาใส่มาใส่แล้วเหรอ
ำไม่ อันนี้ใช้ยัง
ถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วอีก10 นาที ภูทารินภูทาริน มอเตอร์ไซค์มาแล้วมอเตอร์ไซค์ไปทำงานแล้วนี่นี่นะ ขนมจีนแม่สั้นส้มตำไก่ย่างกาแฟ เอ๊ ถึงบ้านริมทานแล้ว
ลงมาข้างล่างแล้วใช่ไหม
เอ๊ถึงบ้านผู้โปรดแล้ว เอ๊ ถึงหมู่บ้านแล้วขนมจีนแม่
แม่สั้น
แม่สั้น แม่คำมี อันนี้หมู่บ้านขนมจีนค่ะเปิดค่ะ
บ้านขนมจีนตรงนั้นเลย
เปิดค่ะ เปิดค่ะ เปิดค่ะ
เปล่า แถวบ้านจีน
เปิดค่ะ เฮ้ยตรงนี้มีเขาอะไรเนี่ย ตรงนี้ก็ภูเขาเหมือนกันนะครับ นี้คนอาจจะ นิยมน้อยหน่อย ไปซื้อที่ภูทับเบิก
ลงมาเริ่มไม่หนาว
เริ่มเข้าสู่อีกประเทศนึงแล้ว เราจะไปพักที่แรกนะที่กาแฟบ้านกาแฟทุ่งนานะฮะ เราจะไปหล่มเก่าอีก15 กม.
อย่าดมไม่ได้
เมื่อเลยเหรอ
เขียดเอ๋ยเขียดตะปาด เขียดเอ๋ยเขียดอีโมขาคำ คำคำคำ
ทางขึ้นตรงนี้มัน
อีก50 เมตรถนนลื่น ปื๊ดลื่นปื๊ด ทำพัมพัมอันนี้ก็ลงมาเรื่อยๆเลยครับตอนนี้ ทางเบี่ยงซ้าย แล้วจะเรฟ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 โอ้ย10 ล้อ10 ล้อ10 ล้อ
แมคโครห้างแมคโคร
ยังไม่โค
ถึงห้างไม่โคแล้วเหรอ
ถึงแล้วถึงแล้วโน้น3-4 ห้าง ศาลาพักรถ
พี่แดงไปซื้ออะไรเหรอ
เขาจะทำถนนขึ้นไปนู่นอีกเหรอ
เออเนาะ อันนี้ก็ทำเขื่อนด้วย
เพื่อมันมีทาง
นี่เราถึงเขื่อนนะฮะ เขื่อนน้ำตก น้ำตกคลองกระจอกกระแจก
ตกของกระจอก
อันนี้ถือว่าตอนนี้ก็ลงสบายเลยครับลง ชิวๆ
เก็บ
บ้านล้างนะครับ บ้านล้างในเรือนเบี้ย เฮ้ย เฮ้ยหูอื้อ
ตอนนี้เราก็ลงมาถึงข้างล่างแล้วนะครับ ก็ถึงทางสบายสบายสบายแล้วนะครับ ก็ใครจะมาภูทับเบิก ก็ขับขึ้นลงกันปลอดภัยนะครับ สบายสบายครับ ขึ้นช้าลงช้า ค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปครับ ขึ้นได้ทุกคันครับ จบการรายงานสำหรับกบเอฟนอนเมดโปรโมชั่นแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ปรีชาทรัพย์สุภา
สวัสดีครับ
ถ่ายภาพ เขียดน้อย <coughs> ลูกแม่อึ่ง
เขียดอีโม่น้อย
บรรยาย นักบรรยาย
ไม่ใช่นั่งบรรยายนะ
เล่นขายของแล้วไง
ไร โบโฮ โบโฮฟาร์ม
ไม่เย็นแล้วเนาะลงมาข้างล่าง
บอกแล้วข้างล่างอีกต้องร้อยฝนตกอย่างเดียว
อากาศเปลี่ยนละ
เดี๋ยวขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอ้ขนมจีนเส้นสด
อ๋อเรื่อง
ไล่ภูผาเทิบ นี่ก็ถือว่าถึงข้างล่างแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรนะ
รอดแล้วโว้ยอย่างเงี้ย
นี่ รอดแล้วเว้ย